คำถามกราบนมัสการท่านหลวงพ่อ อยากกราบเรียนถามว่าในการลงเวลาไปปฏิบัติ หน้าที่ทางราชการ เราไม่สามารถลงตามความเป็นจริงได้ ทั้งไปและกลับ ก็ถือว่าผิดศีลข้อมุสาหรือไม่เจ้าค่ะ คิดว่ายังไงดีอะ ตอบยากเนาะ ลักษณะอย่างนี้เป็นประเพณีใช่แล้ว ความเคยชินประเพณี คือหลักการที่ทำงานราชการของไทยทุกคนทุกคนเนี่ยจะให้มันตรงตามเวลาได้ทั้งหมดไม่ได้ มันจะมีเบี่ยงเบนไปธรรมดา คือเราก็จะให้มันเกินเลยก็แล้วกันคือให้มันเลยเกินเลยยาวนานก็แล้วกันสมาภาควรก็แล้วกันนะ ไม่ใช่ว่าเจตนาจะไปเล่นอย่างอื่นมันลงชื่อกับไปเรื่อยเปื่อยมันก็ไม่ดีเสียการใช้งานราชการเขา แล้วก็จะว่าหาทางออกตัววิธีการลงชื่อไว้กับไปเที่ยวเนี่ยมันไม่ดี มันไม่ดี ตัวเองไม่เป็นตัวเองเป็นคนโกหกตัวเองนั่นแหละ อันนี้ก็ว่าค่อนข้างจะศีลมันจะร่อยหรอหรือเศร้าหมองไป ไม่ดี แต่ไม่ถึงว่าขาดหรอก ถือว่าประเพณีนิยมเขาทำกันมาอย่างนี้ทำตามเขา ราชการมันไม่ใช่เป็นเราคนเดียวเนี่ยเป็นทั้งหมู่คณะ ทั้งหมดเป็นอย่างนี้ ทุกกลุ่มทุกกระทรวงทบวงกรมเป็นอย่างนี้ทั้งหมด ลงชื่อแล้วก็ไปก่อน ในเวลาก็มาทำงานต่อได้ แต่ข้อสำคัญว่าจะให้เสียงานราชการ อันนี้ก็ใช้ได้ คำว่ามุสามุสาเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็นลักษณะที่ว่าพูดออกไปด้วยปากทำให้คนฟังเชื่อถือแล้วเชื่อตามให้เราหลงผิดได้ นี่มุสาเป็นลักษณะอย่างนี้ หรือเจตนาเรามีว่าจะพูดอย่างนี้ทำอย่างนี้เนี่ยให้เขาหลงเชื่อเราอย่างนี้ให้เขาตายใจกับเราอย่างนี้ จนเกิดความเสียหายแก่เขาคนคนนั้น นั่นแหละสมมุติสาศีลมันขาดไป แต่ถ้าเราพูดไปแต่นะ ก็จริงอยู่เราพูดไปให้เขาเชื่อแต่เขาไม่เชื่อเราอ่ะศีลขาดมันยังไม่ขาดเพราะเขาไม่เชื่อเรานี่ ยังไม่ขาดแต่ว่าพูดเล่นไปเสียเรียกกันไปนั่นเอง ในการว่ามุสาว่าเขาพูดเนี่ยเราเกิดความเสียหายได้พูดยุยงส่งเสริมให้คนผิดกันได้ ให้เข้าใจผิดกันได้ในตัวมุสา พูดเท็จพูดส่อเสียดพูดยุยงส่งเสริมพูดมีประโยชน์เนี่ยเป็นมุสาทั้งนั้น นี่คนเราในสังคมโลกทุกวันเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนที่รักษายากได้เลยคือตัวมุสา พูดง่ายๆว่าเสียงคนหรือคำปากคำพูดของคนเนี่ย มันเป็นอันตรายมากกว่าทำอย่างอื่น อย่างอื่นที่ว่า กรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม ส่วนกรรมที่สำคัญคือวจีกรรมเป็นใหญ่ในการ ให้ทำกรรมได้มากที่สุด ทำให้คนรักกันก็เพราะเสียงคนนี่แหละ ส่วนใหญ่ ทำให้คนชอบกันก็เกลียดชังกันก็เพราะเสียงนี่แหละเป็นใหญ่ ทำให้คนแตกเล่าสามัคคีกันก็เพราะเสียงเนี่ยเป็นใหญ่ พูดออกมาหลายอย่างนานาประการให้คน เกิดความเข้าใจผิดกันได้ นี่ตัวเสียงคำมาก อาตมาก็ยอมรับว่าเสียงตัวมุสารักษายากเป็นพิเศษ แต่ถ้าเรามีปัญญาที่ดีแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย ถือว่าการพูดไปทั้งหมดเป็นกุศโลบายในการพูดของเราเท่านั้นเอง ไม่ถือว่าเป็นศีลขาดเป็นกุบายในการพูดฉลาดในการพูด เรียกว่ากุศโลบาย